ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ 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 ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนหัวเช้านะครับ บรรยากาศตอนหัวเช้า วันนี้ก็ยังมีเมฆปกคลุมเยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็มีเมฆปกคลุมเยอะอยู่ เมื่อคืนนั้นฝนตก แต่แถบนี้รู้สึกว่าจะไม่มีฝนนะครับ แถบนี้จะไม่มีฝนนะครับผม แถบนี้จะไม่มีฝนนะครับ สังเกตดูพื้นไม่เปียกนะครับผม
มันดองก็หลาย
ดองบ่
ดอง
ปลา ตัวพี่น้อง ปลา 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 พี่น้องเอ้ย หลายถึงแต่ปลาขาวพี่น้อง
ปลาขาวน้อง
ปลาขาวเต็มนึงพี่น้องเอ้ย โทษ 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 โทษ
มันดองพอ
ปลานะครับ ปลานะครับ ชำแหละปลานะครับ ชำแหละปลานะครับ อันนี้ก็คือบั้งเนาะ
เสร็จแล้ว
อันนี้บั้ง อันนี้ก็คือแกะ
เหมือนกัน
นะครับ ผ่านะครับผม อันนี้ผ่านะครับ เตรียมตากแห้งเนาะ
ใช่
เตรียมตากแห้ง อันนี้ก็อาหารคุณน้อง คุณน้องเป็ด คุณน้องไก่ คุณน้องเป็ด คุณน้องไก่ นี่ครับนี่ เป็นการแกะปลานะครับ แกะปลานะครับ ได้ปลามาก็ทำการมาใส่ขี้
นี่
มาใส่ขี้
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวเนาะ
ใช่
ได้ปลาแดดเดียว
แซ่บเด้อ ทอดกินกับตำ
เออ ตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว
เออ ตำบักหุ่ง ตำมะแตง ตำมะถั่ว แซ่บเบิด แซ่บเบิดเลยล่ะ นี่ ขอดเกล็ดนะครับ ขอดเกล็ด ขอดเกล็ดนะครับผม แล้วก็เนี่ยฝนเราตืดไปตืดมาเนาะ ตืดไปตืดมา
เฮ็ดพอดีลำคาญ
โอ้ มื้อเช้าเนี่ยเกือบ 2 ชั่วโมงอย่างเสร็จแล้วฮะ เลือกปลานะฮะ เกือบ 2 ชั่วโมง
เอ๊ะ เอ๊ะ เกือบเจอช็อตเด็ดนะ
เกือบ 2 ชั่วโมงกว่าจะแล้ว
เลือกสองคนนั่นแหละ นี่ ปลาสวยๆ
นี่นะครับ สวยๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวก็ได้เป็นปลาแดดเดียวแล้ว
นั่นไง ผลสำเร็จ
ผลสำเร็จ นี่นะครับผม ขอดเกล็ดปลา แล้วก็ผ่า แล้วก็แกะปลานะครับ แกะปลา
หน้านี้มีปลา
มีปลา ในเมื่อปลามีเราก็เล่นกับปลาเนาะ
ใช่ เราไม่ขึ้นภู
ใช่ เราไม่ได้ขึ้นภู จะต้องผ่าข้างหลังมานะครับ
มันเห็นนะ
บะ โอ้
อันนี้ปลาสะแดง ปลาแดง
อ๋อ
มันจะขีด จะทำ
มันสดกว่าเนาะ
สด
สดกว่าด้วยอะไรด้วย
นี่ ขีดไปก่อนแล้วก็พอ ดูเหมือนง่าย คนไม่เคยทำมันก็ยาก
นี่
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 เวลาทอดอร่อยจ้า
อร่อยเนาะ ไม่ต้องเกรียมมากเนาะ
ใช่
บางคนก็ชอบแบบเกรียม
ไหม้โพดก็บ่แซ่บ
เสียวิตามิน เสียวิตามิน
แล้วมันต้องกรอบนะ
บางคนชอบกรอบๆ แต่เราชอบแบบยืดหยุ่น
เหนียวเกิน
ยืดหยุ่น เอาแบบไม่ให้ไหม้มากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าหลังนะครับ ขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าหลัง อืม
หัวมันอ่อน หัวมันมัน
อือฮึ
คือเจ้ามักกิน
แม่น เฮามักกินหัวได้เฮาเสิร์ฟ
บ่ตาก ตากแห้งแล้วข้อยก็บ่มัก มันแข็ง
คนในแม่นางก็ลงไปใส่ต้อน
ใส่
แต่หน้าเพิ่นละไปใส่ต้อนยำซ่าแล้วกับปลานางยังบ่ได้ชำแหละเลย
แล้วไปไหน
ปลานางบ่ได้ชำแหละเลย นางทำนั่นนะ ที่
โอ้ ถ่ายเอา
นั่นนะครับ ก็ถ่ายให้หมด นี่ครับผม นี่ครับผม
ไปเอาตัวผลสำเร็จนะ
เดี๋ยวเอาผลสำเร็จตอนถ่ายอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผม
ของแสดงมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
ก็เลยคั่วไว สดด้วย
สดด้วย คั่วง่าย ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ของปลากิ๊กใหญ่กว่านี้
ของปลากิ๊กใหญ่กว่าอีกเนาะ
ใช่ แต่มันได้น้อยนะ
อ๋อ ได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ น้ำหนักมันเยอะไง
ใช่
น้ำหนักมันเยอะ น้ำหนักมันเยอะ ปลาลงโต่ง
4 โล
ปลาลง 4 โลเลยบ่
แสดงสอง
อ๋อ
นี่ไง 2 โลเนี่ยมันตัวเล็กมันก็เลยได้เยอะ
อ๋อ ตัวเล็กเนาะ
แต่มันอร่อยนะ
อ๋อ มันกรุบกรับ
กินได้เบิด
เนี่ยได้กันเบิดเล็กเบิดโต
อันเฮา คือคนอยู่ในกรุงเทพฯเนาะ เขาจะสิอบลมร้อนนะเนาะ เนี่ยเนาะ
อือฮึ
มันจะแบบ
อันนี้ก็ส่วนที่ตากแห้งแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือแบบว่าทอดได้แล้วเนาะ
ใช่ จับให้เขาเลย
ทอดได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ทอดได้แล้วนะครับ ปลาขาวนะครับผม ปลาขาวนะครับ เอาไว้ทอดทานกับข้าวนะครับผม นู่นครับผม นู่นครับท่านผู้ชม
ปลา 3 โล ได้ 9 ขีด
ต่อก็มาเล่นด้วยนะครับนี่ น้องต่อก็มาเล่นด้วยนะครับ
เข้ามาโคปลาเป็นคิวก้อน
น้องต่อก็มาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับน้องต่อมาเล่นด้วย เต็มกระทะ เต็มกระทะนะแม่เนาะ พ่อบ่มีแต่ปลาขาวกับปลาขาวลอกนะแม่
พอดีเลย
โอ้ ปลาเค็ง ปลาขาวลอก ปลาขาว
มาแกงใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ แซ่บแซ่บแม่ เออ ได้การ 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 คัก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  แม่คือเราก็ลืมแล้ว
แม่ยับ
แม่ยับ โอ้
ขึ้นแล้ว
แม่ยับ พี่น้องมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่แล้ว ป๊า ปลาขาวพี่น้องเอ้ย
เป็นคิวได้นี่
เป็นคิวบ่
เออ
มาเรื่อง โอ้ ตัวน้อย เอาเลย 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 ตัวน้อยก็เอา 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 หั้น หั้น มาแล้ว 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 พุ้น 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 มาแล้ว พุ้น พุ้น คือตาดีแท้เจ้า พี่น้องเอ้ย ฝนจะจดจ้องจ้อง ฝนจะจดจ้องจ้อง พี่น้องเอ้ย มึงดู เอา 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 เฮา เฮา เฮาหรือมีเฮา เฮาหรือมีเฮา เอา เฮาหรือมีเฮา พอได้ลุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ลุ้นพี่น้อง พี่น้อง พอได้ลุ้นพี่น้อง พี่น้อง พอได้ลุ้นพี่น้องเอ้ย พอได้ลุ้น ว้าว กระโดดหนีซ้ำ โอ้ย คุยตุ่มเพิ่นว่า ผู้เพิ่นก็กระโดด กระโดด เอาเลยพี่น้อง ตุ่มตาม ตุ่มตาม เพิ่นกระโดด หากกระต้าต่ำกว่านี้เสือยันควิดลงน้ำผู้อยู่นะ มึงส่งเสือ โอ้ย เพิ่นโดดสูงเด้อ มีเน็ตก็มีเน็ต เดี๋ยวสิไลฟ์สด มันเบิ่งดีกันเลยป้าเอ้ย
ตัวเยอะ ตัวเยอะ
นี่ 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 พี่น้อง นี่มาแล้วนี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย หลุด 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 ปลาไปแล้วเมื่อกี้นี่ ปลา ปลาไปเลยเนาะ
ข้าวนี่แหละ
บ่ นี่ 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 มาแล้ว นี่ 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 โอ้ โอ้ย คักแล้ว คักแล้ว มื้อนี้เสือคัก คัก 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 มีท่านอีกแล้ว กดมีท่านอ่ะ มันกดมีท่านอ่ะ โอ้ย
คักเลยมันโด
นี่ นี่ ได้นี่ โอ้ พี่น้อง นี่ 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 คองเขาจะลงมี คองเขาจะลงมี นี่ นี่ โดด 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 นี่ นี่ อุ้ย โอ้ สามตัว สามตัว ท่านผู้ชม โอ้ย อู้ โดดอ้อน โดดอ้อน
โดดอ้อ
โอ้ เสียดาย เสียดาย อยู่บ่ เอาได้อยู่ ตัวน้อย ตัวน้อยเข้าอยู่ ตัวเยอะ ตัวเยอะบ่ เอา มีทันแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว กึกกึกกึก ไปยังยัง อุ้ย พอดี พอดีเลย โอ้ พอดีเลย พอดีเลย โยโยโย อุ้ย ช็อตเด็ด ฝูงใหญ่ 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 นี่มาอะไรตัวนึงก็เอา ตัวนึงกับตัวนึงอะไรเนาะ เจอไหม เออ โอ้ย หลุด
ปีน
ปีนบ่ ปีนอ้อเนาะ
มันอยู่ มันเฮาคือ
เข้าเปล่า ไม่เข้า อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อุ้ย รอด อุ้ย ตัวใหญ่ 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 อุ้ย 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 โดด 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 โอ้ โดด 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 โดด
โอ้ย ข้อยบ่เคยไปบ่ได้
โอ้
ไปอยู่ยามหาเห็ดเผาะก็ไปหาได้ปีน โอ้ นั้นแล้วข้อยก็ลงมา
ไหน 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 โอ้ ปลาขาว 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 โอ้ย มาสอง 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 ไปแล้วบ่ ทันอยู่ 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 ป๊า
ขึ้นมาเป็นหมู่
หมู่สี่พี่น้อง พะเลิกพะเลิก
เนาะ
จักโต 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 สองโต สองโต
เขาไม่แต่มา
สองโต สองโต
มากินมันละดกแท้ขึ้นฮอดเหง้ามัน มันมีแต่
ปลาคล็อก
ปลานี้เนาะ
ตัวนี้ปลาคล็อกเนาะ เออ ติดเฉย ครบจะลุง โอ้ ก็ยังว่ามันติด
ลูกเดียวแม่เดียว
มันครบ
มันคือซ้ำเดียว
ซ้ำนี้หรือว่ามัน
เอ้ย กระโดด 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 กระโดด
เมาสิ
กระโดด กระโดด กระโดด
ปลาคล็อก
สองโต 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 ทันอยู่ ปลาขาวสองโตพี่น้อง ปลาขาวสองโต ปลดพี่น้อง ปลด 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 ปลด
จมมันบ่เลย
สองตัวครับ สองตัว สองตัวครับ สอง โอ้ ปลาพี่เลี้ยงนี่ผัน ปลาคล็อกน้อยเนาะ นี่ท่านผู้ชม เยอะแล้วนะ เยอะแล้วนะ ไปแป๊บเดียวเยอะแล้ว เยอะแล้ว อะไรเอ่ย โอ้ย ปลาคล็อก ปลาคล็อก โอ้ย ปลาเยอะมาก นี่นะครับผม นี่เป็นคิว คิวที่ 3 เป็นคิวแล้วนะครับ ที่เดิมนะครับ ใครมันเปลี่ยนได้นะครับผม เปลี่ยนมือนะครับ อันนี้คุณพี่ท่านนี้ก็กำลังจะมา กำลังจะมา กำลังจะมาเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับผม กำลังจะมาเซิร์ฟเซิร์ฟ มาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณพี่ท่านนี้จะหมานจะโชคดีเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้คิวที่ 4 นะครับ ของวันนี้นะครับผม